ถึง30 ชั่วโมง นั่นคือรอบไข่ของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงสมมติว่าเราเลี้ยง10ตัวเนี่ยเราจะได้ไข่อยู่ประมาณแค่7-8 ฟองต่อวัน แต่เขาจะไข่แค่กลางคืน นะครับนะนั่นคือแต่ถ้าไก่ก็คือว่า แต่ถ้าเราเลี้ยงเพื่อกินครัวเรือนผมไม่แนะนำให้เลี้ยงเยอะ ผมเลี้ยงว่าให้ไม่เกิน10ตัว20ตัวพอ มันจะไม่เปลืองอาหารเราแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็
มันกำลังท้องนี่
ไม่ได้ท้องมันกินอิ่ม
เนี่ย มันปกลอกนี่
ครับ
มันคือลูกมันดูลายมันยังไม่หายเลย
อันนี้สองตัวไอ้ 2 เดือนเองนี่
นู่นแม่มัน
ครับไม่ทางนู้น4
เออ
เดือนนี่เพิ่งออก
มันไม่ให้เราจับเลยบอก
มันไม่ออกเหรอ
ผมเพิ่งเอานี่ผมเพิ่งเอามา
เพิ่งซื้อมา
อืม
ผมเพิ่งเอามาเมื่อ
ไม่ผมกลัวมันชนออกอ่ะ
ไม่ครับ ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กตัวนี้ไม่เป็นไร
ที่ผมพาหมอไปดูโรงเรียนเบิร์ดเนี่ยเห็นไหมในป่า
อืม
กลัวนั้น
เมื่อวานนะ
โอ้ยไอ้นั่นตัวกระรองกระแรง
อันนั้นเขาเลี้ยงแบบป่าเลยไงครับตัวใหญ่
ไม่ใหญ่ใหญ่พูด
แม่มันตัวใหญ่
ครับ
มันไม่เห็น
อันนั้นออกเขี้ยวแล้วมั้ง
ลูกมันกระรองกระแรง
โอ้
เขี้ยวตันแล้วผมเพิ่ง2
ออกเที่ยวแล้วอะไร
เดือนเองเพิ่งเมื่อ เขา
พันธุ์แท้ไหมนี่
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เลือดสูง แต่จะไม่มีแท้หรอกตัวนะ
ผู้เราเอิ้นมุกี้มุกี้
เพราะพันธุ์แท้เราเลี้ยงไม่ได้หรอกครับ